สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ดร.เสรีจวกเสียง 30% อย่ามาข่มขู่ให้คนอื่นต้องทำตาม ดร.เสรีวงศ์มณฑานักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสารโพสต์เฟซบุ๊กว่า ผู้คนเขายอมรับผลการเลือกตั้ง ไม่มีใครคัดค้านชัยชนะของผู้สมัครลงรับเลือกตั้งในนามพรรคคุณ แต่ชัยชนะของคุณเป็นเพียง 30% ของประเทศ ดังนั้น คุณไม่อาจอ้างว่าพวกคุณคือเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเพราะคนที่ไม่เลือกคุณมีถึง 70% เป็นตัวแทนของคนไทยอีก 70% ในประเทศ และการที่ตัวแทน 70% ของประชาชนเขาไม่เอาด้วยกับคุณเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายหลักบางเรื่องของพวกคุณ เขากลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศ อีกอย่างหนึ่งพรรคคุณมีสสมีสมาชิกติ่งที่พูดจาก้าวร้าวหยาบคายด่าทอต่อว่าคนที่คิดต่างเสียหายหายสร้างความขัดแย้งหลายคนเขารับไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งคือการพูดจาของหัวหน้าพรรคคุณไม่อยู่กับร่องกับรอย จนคนเขาไม่อาจจะเชื่อถือได้ ไม่รู้เรื่องไหนเท็จเรื่องไหนจริง คนโกหกไม่ทำชั่วไม่มี หลายคนเขามองไปข้างหน้าว่าถ้าหากว่าให้พวกคุณบริหารประเทศแล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมเกรงว่าจะเป็นไปทางเสื่อมมากกว่าการพัฒนา คุณลองหันไปดูกระดานหุ้น3วันติดกันสิคะ มันแดงทั้งกระดานต่อเนื่องแสดงว่าบริษัทใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์และนักลงทุนเขาไม่เอาพวกคุณ SME หลายรายบอกว่าค่าแรงที่คุณกำหนดแนวทางการทำงานของคนงานที่คุณประกาศนั้น SME หลายรายเขาก็รับไม่ไหวเหมือนกันอาจปลดคนงานนะ เจ้าของนิคมอุตสาหกรรมเขาก็บอกแล้ว โรงงานอยู่ยากรายที่อยู่ปัจจุบันอาจจะย้ายฐานรายที่คิดว่าจะมาอาจจะเปลี่ยนใจไปที่อื่นที่ค่าแรงถูกกว่าคนเขาเคารพชัยชนะของพวกคุณแต่พวกคุณไม่ใช่คนหมู่มากที่เกิน 50% ดังนั้นอย่ากดดันข่มขู่ให้คนอื่นต้องทำตามพวกคุณเคารพการตัดสินใจคนอื่นบ้างนะ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ